สวัสดีครับเพื่อนๆผมตูนนะครับ วันนี้ผมจะมากินเห็ดเข็มทองพันเบคอนนะครับเฮ้ยไม่ใช่ดิเบคอนพันเห็ดเข็มทองนะครับคืออยากกินมานานมาก แต่ก็ไปซื้อมาเหมือนแบบซื้อหม่าล่าครับไม้ละ10 บาทมันก็ได้น้อยเดียวเองก็เลยลองทำเองครับแล้วก็ไม่แพงด้วยนะแต่มันยุ่งยาก จัดๆเลย แล้วผมก็เพิ่งจะตื่นนอนด้วยยังไม่ได้กินข้าวเลยเลยมีกะเพราเนื้อครับไข่ดาวที่นี่ร้านนี้เด็ดมากนะใช้ข้าวหอมมะลิแบบหอมมะลิจริงๆอ่ะที่ไม่ใช่หอมมะลิปลอมที่เราไปซื้อกินกันนะครับอันนั้นคือหอมมะลิปลอมนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดู teaser กันครับ มาครับทุกคนคือผมเนี่ยไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะคืออย่างหิวอ่ะกว่าจะทำเบคอนเสร็จเนี่ยคือนานมาก ก็จะกินให้หนำใจเลยครับเพื่อนแต่โคตรหิวยังหิว ที่จะขาดไม่ได้เลยก็ที่จะจิ้มกับเบคอนเห็ดเข็มทองนะครับน้ำจิ้มสุกี้นะแต่ก็ กระเทียมครับผมเป็นคนชอบกินกระเทียมมากนะกระเทียมแต่กระเทียมไม่ปอกเลยนะ เดี๋ยวเราไปผสมน้ำจิ้มกันเลยไป ลุยกัน เดี๋ยวราดใส่นี่ก่อนนะเรามาคลุกกันคลุกให้มันเข้ากันก่อนนะเพื่อนๆ จะกินให้หนำเลยนะ แทบหมดขวดอ่ะกินคนเดียวอ่ะ น้ำจิ้มผสมเสร็จแล้วเพื่อนๆน้ำจิ้มซุกี้นะครับกับกระเทียมนะเดี๋ยวเราราดลงในเห็ดเข็มทองเลยนะครับ เอาให้หายากไปเลยวันนี้ น่ากินนะเพื่อน มาดูกันนะเพื่อนหน้าตามันจะออกมาน่ากินกว่าเดิมไหมนะ ครับเรียบร้อยนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารสชาติจริงๆมันจะเป็นยังไงนะเอาจริงๆนะตูนเนี่ยเป็นคนไม่ชอบทำกับข้าวกินนะครับแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าทำกับข้าวบ่อยมาก คือเครื่องปรุงตอนนี้เริ่มจะครบแล้วนะอุปกรณ์นี่คือแบบมหาศาลนะเรื่องคือลงทุนไปเยอะจัดอะกับการจะทำคลิปแต่ละคลิปเนี่ยกินเถอะผมหิวมากครับคือเพิ่งตื่นมายังไม่นี่กี่โมงแล้วเนี่ย4 โมงกว่าแล้วนะเพื่อนผมยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวมาดูกันรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอจัดก่อนเลยชิ้นแรก หนักเลย โอ้ย นะเพื่อน โฟกัสไหมอ่ะ ปิดหน้าก่อน มันยังไม่โฟกัสอีกอ่ะ อ๋อไม่โฟกัสก็ช่างมันเรากินกันเถอะ โคตรดี กรุบกรุบเนี่ย กระเทียมลั่นปากเลยนะ คือตูนเป็นคนชอบกินกระเทียมอยู่แล้วนะครับก็คืออะไรก็ที่เป็นแบบซุกี้อย่างเงี้ยผมไปเนี่ยคือสั่งกระเทียมแบบครึ่งถ้วยอย่างเงี้ย ผมเป็นคนชอบกินกระเทียมมากนะ ดูอีกคำนะครับชิ้นนี้ มันไม่โฟกัสอะเรากินแล้วกัน เอาเนื้อหน่อยแล้วกันครับ คือเห็ดเข็มทองกับ คือเห็ดเข็มทองนี่คือกรึบๆเลยนะ กรึบๆเลย หายากคืออยากกินเบคอนพันเห็ดเข็มทองมานานแล้วอ่ะ มันอร่อยหรือว่าเราหิวเนี่ยผมว่าเราน่าจะหิวนะดูแล้ว แล้วได้ยินเสียงแบบกรึบกรึบกรึบในปากนี่คือแบบ อร่อยจริงอ่ะ คือดีเลยอ่ะคือดีเลยเดี๋ยวขอน้ำก่อนนะครับของที่เราจะขาดไม่ได้นะ เป๊ปซี่นะฮะชอบมากนะว่าเสียงที่เราเปิดเป๊ปซี่ออกจากขวดเปิดจากออกจากฝาเนี่ย คือรู้สึกสดชื่นนะเพื่อนๆ นี่ต้องกินเป็นขวดครับช่วงนี้กินเป็นกระป๋องเอาไม่อยู่ต้องเป็นขวดเท่านั้น วางนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เราต่อเลยต่อเลยไม่ต้องคุยอะไรทั้งนั้นเลย เราต่อกันเลย ไปครับ ตอนแรกนะเพื่อนๆไปซื้อเห็ดเข็มทองพันเห็ดมานะครับ เห็ดเข็มทองพันเบคอนมานะ เบคอนพันเห็ดเข็มทองพูดให้ถูกแล้วสิพูดไม่ถูกแล้วสิ2 อันอ่ะ10 บาทนะ มันไม่พออ่ะก็เลยคิดว่าทำเองเลยแล้วกันจบๆไป เนี่ยครับได้ทำสักทีเอาไว้หายากเพื่อนๆนี่ไม่กี่บาทเองนะจัดคำใหญ่ๆเลยนะ เอาให้หนำไปเลยนะ คำนี้เป็นไงเพื่อน
บ้าเปล่าเนี่ย
มันโฟกัสแต่หน้าผมอะผมปิดหน้าก่อน เดี๋ยวนะ3 ชิ้นเลยนะ3 ชิ้นใหญ่ๆเลยนะ มันแหว่งมันแหว่ง ตรงนี้แบบปิดตรงนี้ก่อนมันไม่สวย <laughs> อย่างเต็มปากเต็มคำนะเพื่อน เป็นข้าวบ้างแล้วกันกะเพราเนื้อร้านเนี้ยคือดีมากเลยนะร้านเขาเนี่ยจะดังเป็นข้าวผัดปูนะเพื่อนอาหารตามสั่งเนี้ย จะอยู่ตรงตลาดมอหน้ามอรามสองนะครับ คือดีมากกับข้าวหอมมะลินะครับคือหอมมะลิจริงๆอ่ะที่ไม่ใช่ข้าวหอมมะลิที่เขียนว่าข้าวหอมมะลิ แล้วกินเข้าไปมันเป็นข้าวแข็งนะเพื่อน ร้านนี้คือดีนะ คือดีอ่ะร้านนี้กินแล้วไม่เคยผิดหวัง เผ็ดไม่รู้เผ็ดพริกหรือเผ็ดกระเทียมนะเพื่อนคือดีอ่ะ เอาให้หายยาก จะไปคำนะครับผม มีคนบอกมานะว่าจัดเหล็กดัดฟันนะกินอะไรก็กินยากนะเพื่อน ผมกินได้ทุกอย่างนะกินจนเหล็กหลุดแต่เพื่อนผมอ่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
กินเข้าไป โคตรดีอ่ะไม่ได้แข็งเนาะแต่เห็ดเข็มทองมันแค่ไปพันเหล็กผมแค่นั้นเอง คือใส่เหล็กเนี่ยคือหมูกรอบหมูกงหมูกรอบผมกินหมด กินจนเหล็กหลุดอะปากกองปากเป็ดผมแทะกระจุยกระจายหมดอะ มีคนถามนะเพื่อนว่าทำไมพี่ใส่เหล็กแล้วทำไมพี่ยังใส่สีเดิมอยู่ ก็คือเดือนสองเดือนนี่คือผมไม่ไปหาหมอนะคือไม่มีตังค์นะเพื่อนโควิดนะ ไม่หายก็คือ ก็ไม่มีเงินไปเปลี่ยนนะครับใส่มาอยู่อย่างเงี้ยนะแต่ก็ไม่หลุดนะเพื่อนแต่ผมก็กินทุกอย่างนะแต่มันก็ยังไม่หลุดนะ ต้องใส่กาวมันจะหนานะกาวมันจะทน ถัดไปอีกหนึ่งคำครับผม จะกินหมดนี่นะไงก็หายยาก คำนี้ครับ ก่อนกินนะครับรบกวนช่วยกดติดตามผมหน่อยนะเดี๋ยวดูเพลินนะข้างล่างนะช่วยกันหน่อยนะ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  <laughs> จัดไปครับ พอเนื้อผมเป็นไม้นะมันคำไหนหิวเพื่อน เดี๋ยวไปมาพักหนึ่งเริ่มอิ่ม ถ้าเขาถามกันว่าเราอัดคลิปเนี่ยเราเป็นสายไหนนะเราเป็นสายกินหรือเปล่าเราเป็นสายหล่อหรือเปล่าเราเป็น สายทำกับข้าวหรือเปล่า ไม่เราบอกได้เลยว่าเราไม่มีสายนะคือสายหล่อนี่เราไม่ได้อยู่แล้ว หน้าเราอย่างนี้เป็นสายหล่อ ก็คือทำไปเรื่อยๆนะครับคืออยากทำก็คือทำไปเรื่อยๆนะ ก็เป็นแค่หนุ่มบ้านๆนะครับผม จะหมดไหมเพื่อนวันนี้ ผมนี่เริ่มละเมียดละไมแล้วนะ ก็คือเยอะแต่มันเยอะนะเพื่อนๆเห็นดูอย่างในคลิปเนี่ยมันดูเหมือนน้อยๆนะ จริงๆมันเยอะมากนะ ไปครับผม โคตรดี แต่ตอนเนี้ย เหมือนโคตรจะอิ่ม คือวันนี้จะไม่ค่อยได้พูดอะไรนะเพื่อนเพราะหิวมากคือแบบหิวอ่ะ คือหิวจัดๆอ่ะคือยังไม่กินข้าวอ่ะเพื่อนผมอ่ะตอนนี้เริ่มอิ่มแล้ว ลุย มีคนบอกว่าอยากให้ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกจังเลยนะ คือตอนนี้ก็ถามว่าผมก็ยังไม่ค่อยกล้าออกนะเพื่อนๆผมเขินอยู่นะครับที่จะออกไปถ่ายข้างนอกนะหัดทำให้เก่งก่อนนะครับถ้าไปถึงร้านนะไปถามแม่ค้าเราเอออยู่เนี่ยถามนู่นถามนี่นั่นเนี่ยแม่ค้าสากกระเบือตอกหัวเอาทำไงอ่ะเราก็ยังไม่ค่อยคล่องนะเพื่อน ฝึกไปก่อนแล้วกันนะครับแต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับผมโอ้โห บอกใครกันนะ กิน คำสุดท้ายแล้วไม่ไหวแล้ว คือผมอิ่มจริงนะ ตอนแรกเนี่ยคือแบบ คือหิวอะคำใหญ่ๆอะ2 ชิ้น ก่อนไป ไข่ไปด้วย แน่นๆเลยเพื่อน ก่อนไปรบกวนทุกคนช่วย กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามตูนด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตูนทำคลิปต่อๆไปนะครับผม มาครับเพื่อนๆก่อนไป คลิปหน้าเจอกันใหม่ ลุย โอ้โหใหญ่จัดนะ ดูเลยเพื่อนๆจะเข้าไปได้ไหม มาดูกันระยะใกล้ๆ <laughs> ไปครับเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าครับ